สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูอาหารขลุง ที่ไม่ค่อยเหมือนบ้านเราอีกอย่างหนึ่งเอ่อสองสามอย่างครับ อันนี้เขาเรียกว่า ผัดอะไรนะ ผัด
ข้าวผัดแดง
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 เอ่อก็เหมือนข้าวผัดทั่วๆไป แต่ว่ามันสีสันสีแดงเนาะข้าวผัดแดงใส่ไข่แล้วก็ ใส่กุ้งเนาะอืมพ่อครัวครับนู่นกำลังทำอยู่ในครัว แต่ผมก็เนี่ย
แล้วมีเครื่องเคียง
ก็ เอ่อเวลากินก็กินกับอันนี้ครับเขาเรียกเอ่อ
อาจาด
แกงจาด
อาจาดแตงกวาดอง
อาจารย์ เนาะ แต่ผมลองกินนะครับ เขากินก่อนหรือกินหลังหรือกินพร้อมกันหรือยังไง
กินพร้อมกันเลยข้าวเที่ยวก็พร้อมกับข้าวเลย
ใส่ใส่งี้ไหม
อ่า
ครับ ข้าวผัดแดง
อืมอร่อย
อืม อืม เหมือนข้าวผัดทั่วไปครับ แต่ก็มีอาจารย์ด้วยอืม อย่างหนึ่งแนะนำครับนี่ ปลาส้มบ้านเราไม่มีคงไม่มีปลาแบบเขาเรียกปลาส้ม
ปลาโรเซียว
ปลาโลแกงส้มแกงส้ม
ปลาโรเซียว
อืมแกงส้มปลาโรเซียวหน่อไม้เปรี้ยว
แกงส้มปลาโรเซียวนี่คุณยาย ยายเคยกินตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆมันปลาปลาทะเลหรือปลาน้ำจืด
อืมใช่ ปลาทะเลทะเล
ปลาโรเซียว
อืม
อืม ปลาโรเซียว ผมมา
ปลาทะเล
ลองลองลองสักหน่อยปลาโรเซียว
อืม
ครับ ก็แต่ว่า เอ่อ ไม่รสชาติแกงส้มไม่รู้คล้ายๆกันกันก็มั้งนะลองดู
แกงหน่อไม้เปรี้ยวอร่อยปลาโรเซียวแกงหน่อไม้เปรี้ยวอร่อย
อืมเป็นแกงส้มที่
อืม
เอ่อ ตรงนี้ผมไปซื้อตลาดมามามาเช้าครับ
อืม
อืม
อืม ใช่ครับ
อืม
อาหารพื้นถิ่นอย่างนึงครับ
อยู่ต่อ
อันนี้เรียกอะไรนะ
หมูชะมวง
ชะมวง
สอนออนไลน์
ช้อน
ขออนุญาตครับเดี๋ยวอันนี้ก่อน หมูชะมวง
เดี๋ยวขอข้าวขาวหน่อยยาย
หมูชะมวง
ได้
จุ๋มยังลุก
ได้ได้
ไม่
อีก
ได้ได้
คนที่มาเอ่อมาจันทบุรีถ้า ถ้าไม่ได้กินหมูชะมวงเหมือนกับมาไม่ถึงเนาะ มันเป็นอาหารสัญลักษณ์ของที่นี่เนาะ นะครับ ออกหวานเนาะ
อืม
คนกรุงเขากินหวานชอบกินขนมหวานอะไรประมาณนี้ครับ
อืม หวานไปหน่อยอืม
อืม
ถ้าทำเองทำไม่หวานอย่างนี้
อืม เกิดชะมวงเป็นพืชคล้ายๆใบคล้ายๆอะไรนะ
อืม
เออ มังคุดครับ อย่างหนึ่งครับ ลืมชื่ออะไรนะ อะไรนะ
หมูผัดกะปิ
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 ผมชอบกินครับหมูผัดกะปิ
กินได้
อ่าเต้ยยังไม่กินเหรอเต้ย
กินได้ แล้วยังทำแกงป่าอยู่เลย
ทั้งแกงป่าอะไร
อืม ผัดกะปิได้เลยครับ
อันนี้
อร่อยไหม
แกงส้ม
อืม
หมูผัดกะปิอ่ะ
นะ
เออ
ครับ ธรรมาจารย์ก็อย่าลืมนะครับแนะนำอาหารพื้นบ้านอีก อะไรอีกสี่ท่าอย่างครับคุณนี่ครับสวัสดีครับอำเภอขลุง